ไฟฉายคาดหัว นะครับ ตัวใหม่นะครับ ซีรีส์ Outdoor จาก Led Lenser นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเรือธงของไฟฉายคาดหัวซีรีส์ Outdoor เลยก็คือ MS10 ที่ผมใส่อยู่บนหัวเนี่ยนะครับ ได้ความสว่างสูงสุดที่ 600 ลูเมนนะครับ สามารถปรับโหมดได้ก็คือ 600 นะครับ 200 ลูเมน แล้วก็ที่ 10 ลูเมนนะครับ ความสว่างเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ด้วยระบบ Advanced Focus System นะครับ ที่สามารถซูมและกระจายแสงได้นะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ไฟฉายคาดหัวเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เจ้า MS10 เนี่ย ใช้ถ่านชาร์จนะครับ 18650 นะครับ แล้วก็ระบบชาร์จเนี่ยเป็น USB เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถชาร์จจาก แหล่งพลังงานได้ทุกแบบครับ ไม่ว่าเป็น power bank นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ หรือว่าเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวมันเองเนี่ยก็มี indicator ถ้าเกิดใช้ไปแล้วแบตอ่อนมันก็จะมีการเตือนให้นะครับ การใช้งานเนี่ย เหมือนกับไฟฉาย Outdoor Series รุ่นอื่นทั้งหมดเลยครับ คือสามารถตั้งได้ 2 โหมดคราวนี้ไม่ใช่ 3 โหมดนะครับ ที่ขาดไปก็คือไม่มีโหมด strobe ครับก็คือเราสามารถตั้งให้สว่างสุด กลางหรี่ หรือว่าเปิดเนี่ยเป็นหรี่สุดแล้วก็กลางสว่างนะครับ แล้วก็สามารถ ล็อกสวิตช์ได้ด้วยสำหรับเวลาเราเดินทางนะครับ ไม่ต้องการให้ไฟฉายเนี่ยไปอยู่ใส่ไปในเป้เนี่ยแล้วอยู่ดีๆไปโดนสวิตช์เปิดขึ้นมาไปถึงที่หมายอ้าวแบตเตอรี่หมดนะครับ ตัวนี้สามารถล็อกสวิตช์ได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นไฟฉายที่ พร้อมสรรพนะครับ ความสว่างเหลือเฟือนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในงานเดินป่าทั่วไปนะครับ งานวิ่งเทรลนะครับ งานสำรวจนะครับ ความสว่าง 600 ลูเมนกับไฟฉายคาดหัวเนี่ย เหลือเฟือเพียงพอจริงครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงกันครับว่ามันได้ดีขนาดไหน ครับ เรามาทำการทดสอบไฟฉาย Led Lenser MS10 นะครับ ที่ริมแม่น้ำป่าสักนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นหน้าผานะครับ ด้วยความสว่าง 600 ลูเมนนะครับ ที่ซูมเนี่ยทำให้เราสามารถเห็นหน้าผาที่อยู่ห่างไปเกือบ 200 เมตรได้อย่างชัดเจนนะครับ และถ้าเราต้องการดูภาพกว้างนะครับ เราก็ทำการ ขยายการซูมนะครับ ก็จะทำให้เราเห็นทัศนวิสัยรอบข้างได้อย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนั้นเราสามารถเปิดสว่างนะครับ ลดความสว่างลดลงเหลือ 200 ลูเมน แล้วก็สว่างหรี่สุดนะครับ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานทั่วไปในแคมป์นะครับ ก็นับว่าเป็นไฟฉายที่เราเลือกใช้งานได้ดังใจเลยครับ จะใช้งานทั่วไปในแคมป์นะครับ หรือว่าจะใช้งาน สำหรับการเดินทางมองไปข้างหน้านะครับ ระยะทางไกลนะครับ ครอบคลุมหมด ตัวเดียวอยู่ครับ ก็ ถ้าอยากจะหาไฟฉายคาดหัวนะครับ ที่ตั้งความสว่างได้ดังใจนะครับ เวลาปรับโหมดสว่างสุดเนี่ยก็สว่างดังกลางวันเลยนะครับ ลองเข้ามาดูสิครับไฟฉาย MS10 นะครับของ Led Lenser ตัวใหม่ น่าใช้จริงๆครับ มาลองดูครับ